อู้ไงครับพี่น้องเอ้ย ปลาดุกปลาดุกไงครับปลาดุกไงครับพี่น้องครับ อู้ ยกขึ้นมานะครับยกขึ้นมา อย่ายังไฟใส่อย่ายังไฟใส่ อย่ายังไฟใส่ดิล่ะ
มาอยู่ขั้นแบบนี้
โอ้ อย่ายังไฟใส่วะ โอ้ยดุกครับปลาดุกครับ สุดยอดครับพี่น้องครับสุดยอดมาตรฐานเลย
ลูกหน้าลูกหยังบ้านเฮาละ
สวัสดีครับพี่น้องปองไปทุกหม่องทุกบอนครับพี่น้องทั่วประเทศไทยและทั่วโลกนะครับพี่น้องครับ พบกันคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องครับที่นี่วิถีชาวบ้านเฮานะครับพี่น้องครับ ได้เวลามายามเบ็ดพี่น้องหาอยู่หากินตามเก่าตามเดิมครับผู้เบาแนว channel นะครับพี่น้องครับ หาอยู่หากินเนาะพี่น้องเอ้ยติดตามมันครับพี่น้องว่าสิมานบ่ วันนี้ครับ อ่าติดตามมันครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับขั้นแรกครับพี่น้องครับเป็นยังไงครับหมานบ่
หมานหมานครับหมานนะ
ฮะ
โอ้
โอ้ถือแล้วครับพี่น้องครับขั้นแรกครับพี่น้องครับ
โอ้หมาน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 
เอ้ยสุดยอดมาตรฐานเลยครับพี่น้องครับ
มาแล้วมาแล้ว
เอาครับพี่น้องถือแล้วครับพี่น้องถือแล้วครับโอ้
โอ้ครับ
โอ้ สุดยอดครับพี่น้องครับ ขึ้นแดดลมลมตกมาพี่น้องครับยามเบ็ดพี่น้อง ครับเบาแนวสแนวครับพี่น้อง
บอกว่าชนะ
มันเป็นมัน อ่า สองขั้นกันติดสองตัวเลยครับพี่น้องเอ้ย มันเป็นมัน เดี๋ยวนี้เมียบราแต่แน่นอนครับพี่น้องเอ้ย
เนี่ยบ่หายดอกแบบนี้ หากินหมานอยู่ ส่ง ส่งไปใส่
ฮะ
ส่งไปใส่
เดี๋ยวเราสมัวครับป่ะ นี่หอยนูวะเนี่ย
โอ้ตัวนี้ดึงไปใส่อีก
ถือว่า
ดึงเสือเลย
ว่าเอาบางรันมาใส่
โอ้ยเอียนกำลังมากินมันหยงถือปลาคอก่อน
เอาบางรันมาใส่เหมาะด้วยสินี่มองน้ำไหลนี่ บางรัน นี่หนูมันอยู่นี่แถวนี้ก็ใส่
ถ้ามึงนอนเป็นยังไง
ฮะ
ถ้ามึงนอนหน้าจอเป็นยังไง
สหาซับเอาคืออยู่นะมันไหลเฉยๆ บ่อย มีตัวใหญ่บ่ปากปากอยู่
ไปเอาไปสีเกต
น้องมาหันเดี๋ยวไปเลยยังอยู่เลย
โอ้ถึกอีกแล้วครับนี่
เอา ถือแล้วครับพี่โตถือแล้วครับพี่น้องครับ
โอ้ยถึกปลาดุกตัวนี่
โอ้ไปดูครับพี่น้องครับ อ่ามันมันนะครับพี่น้องครับเปาแนว
อืม
channel นี่สุดยอดมาตรฐานนะครับพี่น้องครับ ไปดงใดดงนั้นไม่มีพลาด อ่าดกหน้าครับพี่ดำขนาดเลย
หักเอียงก่อน โอ้กินเลึกเลย
พาดไม้นี่บ่ทำให้ผิดหวังครับพี่น้องเลย
ใครอยู่แบบนี้
คืออยู่เนาะ
คืออยู่ครับคืออยู่คันแบบนี้
ถือว่าหมานอยู่ บ่ผิดหวังพี่น้อง
คันแบบนี้เมียให้มาใส่เบิดมือแล้ว
เฮ้ย
เจ้าบ่ไปใส่เบ็ดอยู่ว่าเฒ่ามื้อแลงกันว่าแบบนี้
เหลือหมดแล้วครับพี่น้องเอ้ย อ๋อถืออีกแล้วครับพี่น้องครับถืออีกแล้วครับพี่น้องครับตัวนี้ปลาดุกครับพี่น้องครับดำเลยครับพี่น้องครับ โอ้มันครับพี่น้องมัน โอ้ ดุกดุกด้วยครับดุกดุกเลยครับผม โอ้มันมันครับพี่น้องครับ จะเบ็ดต้นคำต้นแรงกันนะพี่น้องเอ้ยมันมัน ปลาดุกครับปลาดุกให้ปลาดุกหน้าครับพี่น้องครับ มื่อนี้ พายุเขาเด้อพี่น้องเด้อ มา ติดตามครับพี่น้องครับ ติดไอ้ดุกเลย ผมยังเบ็ด ยำตอนนั้นกันครับพี่น้องครับ โอ้คันนี้ถึงแล้วครับพี่น้องครับถึงแล้วครับ นะครับสงสัยปลาดุกนะครับตาแดงๆครับพี่น้อง
อู้ไปอยู่ไสล่ะไผล่ะ
ถึงแล้วครับถึงแล้วครับโอ้ตกไงเลยครับโอ้ โอ้เก็บเลยครับพี่น้องครับ โอ้ลูก ป้าปกไงเลยครับปกไงเลยครับ เฮ้ยยกขึ้นมามั้ง อู้ไงครับพี่น้องเอ้ย ปลาดุกปลาดุกไงครับปลาดุกไงครับพี่น้องครับ โอ้ ยกขึ้นมานะครับยกขึ้นมานะ ยังยังไฟใส่ยังยังไฟใส่ ยังยังไฟใส่ดิล่ะ
มาอยู่คันแบบนี้
โอ้ ยังยังไฟใส่วะ โอ้ยดุกครับปลาดุกครับ สุดยอดครับพี่น้องครับสุดยอดมาตรฐานเลย
ลูกหน้าลูกหยังบ้านเฮาล่ะ
อืม อืมบักไงเลย อ่าพี่น้องเอ้ย
คือรถไปขุดเหงื่ออีก
จังไงเลยครับ แก้ว
สิได้รถไปขุดเหงื่ออีกตัวนี้
สี่ห้าตัวซ้ำนี่ก็คุ้มค่าได้นี่ เนาะ
ก็ไข่อยู่ พอได้แกงอยู่
หวีพอได้แก่เนาะ พอเมียบ่ได้ละจังไดก็เมียบ่ได้แต่เรากลับบ้านไปนี่นี่ พี่น้องคันนี้เบ็ดกงแล้วครับพี่น้องครับ
อยู่ไสเนาะ
บู๊ถือบ่เนาะนี่เนาะ
อยู่บ่น้ออยู่เนาะ
อยู่บ่เนาะพี่น้องเอ้ยอยู่บ่
โอ้ยอย่ามันหลุดดูนี่ หลุดครับโอ้ยหลุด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 ้
โอ ยเสียดายครับพี่น้องครับเบ็ดโกงเลยครับพี่น้องเอ้ย
หลุด
อ
อุ้ยหลุดื
ม พลาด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 พี่น้องเสียดายครับเสียดายเนี่ยเด้อ
โอ้ยหลุดได้จังไดวะ
อืม เอาลุ้นขั้นต่อไปพี่น้องครับ
หลุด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  หลุด มันเหลือกู เฮ็ดจังไดวะ เขาเรียนไปเหนื่อยก็ก็
ตัวนี้ยังอยู่ครับ โอ้ ถือเอียน้อยครับพี่น้องเอียน้อยครับ โอ้ ถือเอียนครับพี่น้องครับคันนี้ถือเอียน้อยครับ โอ้มันมันครับพี่น้องมัน คันนี้ถือเอียน คันนี้ถือเอียน
นะครับ โอ้ มันถึงไหนเนาะบาด ปวดถึงไหนเนาะ ลำลำเลย เนี่ย เนี่ยแห่งเป็นเรือน้อย
จะไปน้องเอ้ยลงวีวี
ตกตกบ่ เตรียมยัง โอ้ใส่น้ำตาลหลายอย่างก็โอเคอยู่เด้อเนาะ
โอ้พี่น้องถืออีกแล้วครับหน่อยนะครับ ถืออีกแล้วครับพี่น้องครับ
โอ้
เอียนเอียนครับเอียนครับพี่น้องครับถืออีกแล้วครับ
เป็นจังได
ใส่ใส่ใส่ ปาด
เอียนเอียนเอียน
โชว์โชว์โชว์หน่อยครับโชว์หน่อยครับโชว์หน่อย
เอียน
โอ้บักเอฟเอฟเลยครับพี่น้องครับเอียน ดงเอียนคักๆตัวพี่น้องเลยนี่
ใช้เวลาเพิ่นเอาไว้อยู่รถ
สุดยอดมาแล้วครับเลยครับพี่น้องครับ
มันเกี่ยวจังไดนี่
เขียวครับเขียวเนี้ย
สองคันเลยนี่สิปลดจังไดนี่
ขั้นเดียว
หาเหลี่ยมถอดมาเลย คันนั้น
ครับหาอยู่หากินตามเก่าตามเดิมพี่น้องเอ้ยตามวิถีชาวบ้านเฮา นะครับตกค่ำแลงมา ลมซีวีวีนะครับคิดฮอดถึง ช่วงเวลานอนอยู่ลานเขานะครับพี่น้องทุบเขานะครับพี่น้องตื่นตีสี่ตีห้ามา บรรยากาศแบบนี้จะกลับมาคืนมาเร็วๆนี่ละพี่น้องเอ้ย ที่นี่วิถีชาวบ้านเฮานี่ละ เห็นบ่ครับบ่าวแนว channel
ครับผม
เอ้ย
จักหน่อยก็ลมหนาวกันแล้วครับ
ลมหนาววีวีนะครับ
เกี่ยวข้าวเกี่ยวหยังก็ลมหนาว
ก็สิได้พา
เฮ็ดซุ่มเฮ็ดหยังนอนแล้วครับจักหน่อย
จักหน่อยก็สิพา
ครับ
บ่าวแนว channel หา ไต่หนูนะครับพี่น้องครับ ใส่บ่วงหนู
หลังเกี่ยวข้าวก็สิมีใส่รอบกบบัดนี้
หากบ รอบกบใส่หากบไงพี่น้องเอ้ย รอติดตามเนาะพี่น้องเอ้ย ตามวิถีชาวบ้านเฮา
ติดตามเบิ่งครับเบิ่งเรื่อยๆ
ครับจะมีคลิปออกมาพี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆนะพี่น้องครับป๊าดเลือดเต็มไม้เต็มมือเลยพี่น้องเอ้ย
นี่ครับ
แตกซาเลยครับแตกใจวายเลย
ครับ
เอา มาแล้วครับพี่น้องครับพอได้อยู่ได้กิน โอ้ เรียบร้อยครับพี่น้องครับ ไปอาลาครับพี่น้องครับ
โอ้
รวยลายพี่น้องครับใส่ถุงพอได้ครับพี่น้องรวยลายพี่น้องรวยลายออกไปเลย
โอ้
เรียบร้อยครับพี่น้องครับเรียบร้อยครับตัวใดตัว
ย
ตัวตัวถึงอยู่พุ่นหรอตัวถึงอยู่นี่
อยู่ดีนะ
นี่มันคือสิออกไปได้
ครับบ่เนี่ยอันนี้นี่หัน
โอ้พลาดนะครับพี่น้องครับเตรียมนี้พลาดเรียบร้อยครับพี่น้องครับ อ่าติดตามมึงครับพี่น้องครับ
หาขัวมึงเอ้ย มันเสียดายเอียนเถอะเด้
<laughs>
จะไปปลดอยู่เทิง
เสียยังก็อย่าให้เสียดายเด้อครับพี่น้องเอ้ยเสียดายนี่เอาคืนบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย ว่าแต่อิหยังทุกอย่างนะครับอย่าให้เสียดาย ถ้าได้แล้วเผาคุบเผาจับให้แน่นๆนะพี่น้อง
คือว่าละปลาไหลมันมืนเนาะ
อ๋อพลาดแล้วครับพี่น้องพลาดแล้ว
เอียนมันมืนว่าสิได้เอียน เติมหมู่มันพอสิได้พักเนี่ยโอ้ย
เอาอย่าเบ็ด พี่น้องเอ้ยหาอยู่หากินด้วยกันครับพี่น้อง วันนี้ครับกับขึ้นฝนตกสีลื่นๆเนี่ยจักหน่อยครับพี่น้องครับพายุเข้าครับพี่น้องครับ
พายุฮีตงบ่
<laughs>
คือพายุก็คือพะโล้เอ้ย พายุฮีตงวันนี้
บ่มี
ใช้ขั้นมือหนึ่งอัน
เสียไปคนละบ่เป็นหยังดอก เหยื่อก็บ่ดีพี่น้องเอ้ย
หลัก
ไม้นี่บ่ค่อยหมานปานใดครับพี่น้องครับ แต่รอลุ้นมื้อเช้านะครับพี่น้องครับ
เรา
คือสิพอได้ปนอยู่
เราหลุนน้ำเสา
สี่ห้าตัวย้อนอยู่ครับพี่น้องเอ้ย ลมก็พัดแห้งสิเหลือเกินวีวีแล้วพี่น้องเอ้ย
เออ เมื่อชุดนี้ก็เข้าหน้าหนาวมั้ง
ครับ
เนาะ
อายุหากินกับเบาแนว channel เฮานะครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับ ยามเบ็ดรอบค่ำ อ่า โอ้เหยื่อก็ร้อนดีครับพี่น้องเอ้ย
เออ
มือใหม่ก็ต้องคงสิได้เปลี่ยนเหยื่อใหม่แล้วพี่น้องเอ้ยเหยื่อจิหรีดไปพุ่นละ หรืออาจสิเหยื่อเขียดพี่น้องเอ้ย
นี่
ต้องเปลี่ยนใหม่
เพื่อแบบนี้บ่พอ ติดหยังติดเข้า
สี่หาหลังแล้วยังบ่ทัน
โอ้
รู้ข่าวเลย
ต้องเกี่ยวอี เกี่ยวไปจนถึงจบ มีปลาอยู่ ปลาบ่อนอยู่ ประหยัดเหงื่อซะเหลือเกิน เหงื่อน้อย อื้อมากินมันเบิดว่ะ
ปลาเค็งไว้มั้ง เอาเหยื่อนั่นได้ได้เลย เอาพี่น้อง อู้ถึงแล้วครับไปดูครับไปดู
โอ้ปลาดุกตัวนี้
โอ้ใส่ครับโชว์มานะครับโชว์มานะ
นี่ครับ ปลาดุก
โอ้ตัวงามๆเลยครับพี่น้องเอ้ย
กำลังไง
กำลังงามปลาดุกหน้าดำ เหนียมเลย เอ้ยมันพี่น้องเอ้ย พอได้ปนพี่น้องเอ้ยผมเมียบ่ดาเพิ่นว่า
<laughs> ใครแน่อยู่คันแบบนี้
หากินตามทุ่งตามท่า เขากำลังเริ่มถอกพี่น้องเอ้ย นะครับ เขากำลังถอกเลย
เขากำลังออกตัวหัว
เขากำลังออกรวง ครับบรรยากาศสีโล่งๆวีๆพี่น้องพ้นลิ้นเนี่ยจังหน่อย ปลากำลังสิบืนหนีน้ำหนีท่าแล้วพี่น้องเอ้ย ครับลมดีๆมันสิลมซาคนหลายใจก็บ่ฮู้ดอกพี่น้อง
หน้าหนาวสิเข้ามา
หน้าหนาวก็สิเข้ามาหน้าฝนก็สิออกไป อ้าว มัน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 มื้อเช้า อ่า มันดึงมันเกี่ยวเนาะ
ดึงมันเกี่ยว นี่ไง เอาไปนี่นะ
สวยลงลึก
มาหลาย
โอ้พี่น้องถือแล้วครับพี่น้องหันมาพี่หันมาพี่หันพี่ โอ้ไอช่อนครับไอช่อนครับ ย้ำย้ำพี่ย้ำพี่ย้ำพี่ หันหน้ามาพี่ เออพี่น้องครับ
ปลาคอนี่ปลาคอ
ไอช่อนปลาคอปลาคอนะครับกำลังปนกำลังแกงกำลังแซวแล้วครับพี่น้องซับไข่ไก่ครับพี่น้อง
อืมกำลังงาม
เอามัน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 พี่น้องมัน
ใส่กำลังงามครับเนี่ย
เอา
ดิม่วนดิ เกิดใหม่ดิ หมอหลอยบ่มาใส่อยู่นี่วะ
โมโหเลยนะครับ
ว่าบ่หลอยกับว่าที่ลิ้นนี่
หลอนดีครับพี่น้องเลย
เหยื่อเบิดดีเบิดดี เหยื่อเบิดเราสิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ สิคิดกันเลย
ถือว่า
ต้องบ่ เหยื่อเบิดดีให้สิเฮ็ดจั่งใด ตอนนี้พอได้อยู่มั้งเนาะ
แม่น
เบิดตายเดี๋ยวเราคิดเงี้ยออกมาเบิดดี ไอ้ออกว่าบ่ คือจะได้ทาง
มีจีรี
ถันมาหรือบ่บ่เรื่องนั้น
ยังยัง เอาพี่น้องครับถือแล้วครับถือแล้วครับพี่น้องครับ เอา คือน้ำลุยทางเลยครับพี่น้องครับเอา
โอ้ถือตัวนี้ถือเอียนอีกแล้ว
โอ้เอียนนี่ครับเอียนครับพี่น้องครับ โอ้
โอ้เกี่ยวกอหญ้าคักเลย
หมักยางคักเกี่ยวยางคักเลยครับพี่น้องครับ อ่า
อยู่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 
ดงเอียนครับตัวนี้ อืม สุดยอดเปล่า แมว channel ครับอีดีครับพี่น้องครับมันทั้งปลามันทั้ง ปลาดุกตะบานทั้งเอียนมันทั้งปลาคอใหญ่ เออ เรียบร้อย ฝากพี่น้องที่ตามไปในเด้อครับเด้อ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่น้อง ที่นี่วิถีชาวบ้านเฮานะครับ จะมีคลิปดีๆออกมาให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับพี่น้องครับ ฝากกดติดตาม
เดี๋ยวสิมีเดี๋ยวเดี๋ยวสิมีมาเรื่อยๆ
มีมาเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับเปาแนว channel นะครับพี่น้องครับ
หลังจากใส่เบ็ดก็สิไปตกปลาบัดนี้
ตกเป็ดตกปลานะครับพี่น้องครับเอาฝากไว้น้ำแน่เด้อครับพี่น้องเอ้ย ครับสวัสดีครับผม